วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับพยาธิตัวตืดในแมวนะครับพยาธิตัวตืดในแมวเกิดขึ้นจากนะครับไข่พยาธิหรือตัวอ่อนของพยาธิที่อยู่ใน เห็บเหานะครับหมัด เห็บเหาหมัดไรพวกนี้ครับคือ ภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรดีก็คือมันอยู่ในตัวไมซ์นะครับ น่าจะเป็นตัวเหาเนาะ ก็คือที่อยู่ในแมวนะครับ แล้วทีนี้แมวก็กินในตัว พวกเหาพวกไม้นะครับที่มีไข่ของพยาธิตัวตืดเข้าไปนะครับ แล้วพยาธิก็ไปเติบโตในท้องนะครับ ก็เลยเป็นพยาธิทีนี้ ผมเริ่มสังเกตเห็นนะครับ ตอนแรกก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีคล้ายๆกับเส้นหมี่เส้นเล็ก ๆ สั้นๆนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ คลานอยู่แถวตูดของเจ้ามารวยนะครับ ผมก็เฮ้ยพยาธิแน่นอน แต่ตอนแรกเห็นเส้นยาวๆ นึกว่าเป็นพยาธิตัวกลมนะครับ แล้วสักพักก็ พอมันหันตูดไปหันตูดมา มันก็หายไป ผมก็เลยงงเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าผมสังเกตเห็นที่พื้นนะครับ มีคล้ายๆปล้องๆ ก็เลยเฮ้ยนี่มันต้องแน่นอนนะครับ ออกมาจากตูดไอ้เจ้ามารวยนี่แหละนะครับ ก็เลยทำ research ก็พบว่านะครับไอ้ปล้องนี้คือปล้องของตัว tapeworm นะครับ หรือตัวตืดนั่นเองนะครับ ในปล้องนี้นะครับก็จะมีไข่ของ ตัวพยาธิตัวตืดนะครับ เป็น100ถึง1,000เม็ดเลยทีเดียวนะครับ มันก็ออกมาแล้วนะครับ ก็คือเป็น cycle นะครับ หรือเป็นวงจรของมันนะครับ ลำดับต่อไปคือมันต้องให้ตัว ไม้นะครับ หรือตัวเห็บ ไรตัวเห็บเหาหมัดอะไรพวกนี้นะครับ มากินมันเข้าไปนะครับ กินไข่มันเข้าไปแล้วมันก็จะไปเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อน ในพวก เห็บหมัดพวกนี้นะครับ แล้วพอแมวกินหมัดเข้าไปนะครับ ก็จะไปเจริญเติบโตเป็น ตัวตืดในแมวนะครับ นี่คือ cycle ของมัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้า cycle มันไม่ครบนะครับ มันก็จะไม่เป็นตัวตืดนะครับ เพราะ ผมก็สงสัยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราคนเรากินไข่เขาอาจจะเป็นไรไหมนะครับ มันไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ครบวงจรของมันนะครับ วงจรของมันคือ ไข่ของมันต้องถูกนะครับ ตัวเนี่ย เห็บเหาหมัดไรเนี่ยพวกนี้นะครับ ตัวไม้นะครับ กินเข้าไป แล้วจะไปเป็นตัวอ่อน ในตัวพวกเห็บเหาพวกนี้นะครับ เป็นตัวอ่อนในนั้นก่อนนะครับ เป็นตัวอ่อนในตัวหมัดก่อน แล้วก็ทีนี้เนี่ย กินหมัดเข้าไป ก็จะเป็นตัวนะครับ ถ้าเกิดวงจรถูกตัดก็จะไม่เป็นไร ทีนี้ วิธีนะครับก็คือให้ยาถ่ายนะครับ ยาถ่ายก็มี 2 แบบ คือ 2 แบบใหญ่ ๆ นะครับ แบบหนึ่งก็คือที่นี่นะครับที่อเมริกาก็คือต้องมีใบสั่งแพทย์กับที่ไม่มีใบสั่งแพทย์นะครับ แต่ทีนี้ ผมนะครับก็เอาไปให้หมอให้เขาให้กินมานะครับก็เพราะฉะนั้น หลังจากกินไปวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็ออกมาเลยนะครับเจ้าตัวตืดออกมาเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เห็นพวกปล้องของมันอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ผลชะงักงันมากนะครับ ในวันรุ่งขึ้นถัดไปเห็นเลยนะครับ ออกมากับอุจจาระเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีประสิทธิภาพมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากให้มันเป็นอีกนะครับ ก็ต้องให้มันไม่มีตัว เห็บหมัดพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ยา อาจจะเป็นยาหยดที่หลังก็ได้นะครับ ทุกๆเดือนนะครับ เดือนละครั้งก็จะกันได้นะครับ ก็โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กด และรับชมนะครับ มีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้นะครับ หรือจะมีอะไร แชร์กันก็แชร์กันมาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ